ปุ้งปิ้ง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  เฮ็ดอิหยัง เล่นขายของซะบ่
โอ้ย อันเอาตังค์ไปนี่เขาก็มาลัก
แม่นหยัง
ขนมขนมปิ๊บเอาไป
ไผมาลัก
เด็กหน่อยของสุดแม่มาลักของข่อยไหม
เอาเจ้าหูใดว่าเขาลัก
ข่อยข่อยนั่งไปข่อยพ่อมันตั้งไว้หัน
เขาซะสิเห็นน้ำบังไว้อยู่นั่น
โอ้ยน้ำมันไปเอามาเนี่ยมันลักไว้ว่านสองว่าสองตายลูกบุก
อีหยังบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เขามาลักเลย
บัดนี้มันว่ามันเบิดมันเลยมาขอบัดนี้
เชะ อ๋อ <laughs> ตอนแรก
เออ
ตอนแรก แม่ เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
ฮะ
บอกมาเดี๋ยวนี้
ข่อยไป ข่อยไปเก็บขยะมาจะไปเบิ่งได้แป้นนี่ลิ้นเลยบัดนี้
เก็บขยะตากแดดนี่เหรอ
แมน
บ่ ขยะมันก็เป็นเดินเด้ จะบอกมาเจ้าไปใส่มาเอา
เดินอยู่ ข่อยไปเก็บขยะนี่ล่ะ
บ่อีกข่อยบ่เชื่อ
บ่เชื่อจังได
ข่อยมีหลักฐานตรงหัวเจ้าเอา
หยังโอ้เออแม่นอยู่
นั่น
มนต์นั่น
เจ้าไปใส่มา เจ้าบอกมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งมักหญ้า
ข่อยไปเก็บขยะกองหญ้าอยู่หั่น
แม่ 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 มักหญ้าน่ะ มันอยู่ มันอยู่ในป่าแต่ว่าหมองขยะมันเป็นเดิน
เอ้หยังข่อยมาดึง
เจ้าอย่ากบเกลื่อน
ข่อยมาดึงอันอันหญ้าไว้ออกจากอัน ต้นบักนาวสองกระถางมองไปเทศ เปียกน้ำไม้มือนั่นน่ะ
แล้วไปหมองน่ะมันหก ข่อยว่าอยู่มังหญ้าเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมา
อุ้ย เต็มหัวข่อยแล้วสิ
เอาเต็มเลยแม่ว่าแม่นใครเหา
อืม
เอา บัดนี้ตะเกานั่นฮู้อันอันว่าเขามาลักซะบ่
มันมาลักว่ามือก้อนนี่แม่เอาไปมือก้อนจังได๋ทันทีว่าเบิดนี่แม่ข่อยมา
ถามเขา ถามเขาแล้วยังว่าเขาลักน่ะ
ถามแล้วมันว่ามันยอมรับอยู่มันว่าเห็นตังหันก็เลยจกเอามันว่า มันนี่ข่อยก็สิพะโล้ไว้
ทับทับเล็บซะเนาะ ขนมปีบ
คิดอีหลี
ไผเอามาฮู้บ่นี่ ฮะ ไผเอามา
เอามือจกให้แน่พอ
เอาจกกระจกจกกระจก เอาบ่พอแล้วบ่จ้า
เอ๊ะบ่ให้เขาเขาหลายคน
หลายแล้วเด้เอาอีกโอ้ อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวมันเพิ่นจะว่าเขาเหมือนแล้วอีก
พี่น้องหลายตาเนี่ยเด้ออืมเอา
อืมพอแล้วพอแล้ว โอ้โหฮ้อนหลาย
ขาไก่ เอาคือมีสองถุงบัดเนี่ย
ผงน่ะมันเอาบ่ได้ดอกฝันไปเถอะคนบ่ได้กิน
แม่นหยัง
ผงนั่นโอ้ปิดนั่นกินซ้ำนี่ละ
ปีนั้นปีนั้นมีหยังคะ
จับ
เอา
ขนมไม่ใส่ไม่ใช่หยังลูก
เอาตกลงเอาบ่ได้
บอก
ได้ทำเนี่ย
เอามาซ้ำนี่แหละ ซ้ำนี่ไปกินมื้อเดียวมื้อแลง
อาจจะไปไผ่ก่อนนี่
ให้เด็กน้อยหาของชุดนี่มันนั่งถ่ายอยู่นี่
อ๋อ โอเค
ไอ้เติ้ลมันมาขอ
โอเค ไป
มันเบิดแล้วพนันมาบ้านขอยไปเห็นไงก็นี่ตั้งหัน
อืม
แต่หัวก็ว่าท่านได้คำอยู่มันว่าเบิดแล้วแม่พะนะ ข่อยก็เลยว่ามันสูกินให้มันสูทั้งกินทั้งถิ่มที่สนอก
อืม